สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AomAmChannel ค่ะ ตอนนี้เราในเกม Minecraft เอาชีวิตรอดในโลกหรรษาในตอนที่ 10 กันนะคะ เอาล่ะถ้าอย่างนั้นเราไปเดินทางกันต่อเลยจ้า นี่ก็เป็นฟาร์ม blaze ที่เราทำไว้เมื่อคราวที่แล้วนะไว้สำหรับฟาร์มเลเวลของเรานะ
ดูสินะทุกป่องทุกป่องลงมากันใหญ่เลย
เขาบอกว่าได้กำไรไม่มีขาดทุนเลยนะทำไปเหอะฟาร์ม blaze เนี่ย
ยังไงก็คุ้มดูสิโอ้โหเลเวลขึ้นเท่าไหร่แล้วนะเนี่ย
ยังไงยังไงก็ได้กำไรนะ เพราะว่าเราต้องการเลเวลเนี่ยไป enchant ชุดเกราะเนาะกับพวกอุปกรณ์ของเรานะ นี่ดูดิแท่ง blaze อย่างเยอะเลยอะพี่เคนพอละ เดี๋ยววันหลังให้มาเก็บเพิ่มกันนะกลับกันก่อนดีกว่าเนาะ
โอ้ยบ๊ายบายเจ้าพวก Blaze แล้วเจอกันใหม่นะ ปิกบ้านกันดีกว่า
ก็ตอนนี้นะคะเราก็ถอดเอา mod บางตัวออกเนาะที่เป็นพวก mod อาวุธบางอย่างออกนะคะ เพราะว่ามัน lag มากเลยอะแล้วว่ามัน lag สะดุดแบบสะดุดสุดๆอะสะดุดทียิ่งกว่าแผ่นซีดีเสียงเพลงนะเนี่ย มันขยันสะดุดเหลือเกิน
โอ้โหสุดหน้าทิมหน้าอะไรอย่างเงี้ย
เพราะฉะนั้นก็อาวุธบางอย่างแล้วมันก็จะหายไปใช่ไหมมันต้องไป enchant ใหม่นะ แต่ว่าไม่เป็นไร เรามีที่ฟาร์มเลเวลของเราแล้ว มาเลยพี่เคนเข้ามาในบ้านกันก่อน
บ้านจ้าลักลายอยู่ดูสิพลิ้วขึ้นเยอะเลยไม่แหลกแล้ว
ขนาดนั้นเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราทำอาวุธใหม่ดีกว่าเนาะ อยากลองของใหม่นะคะ ก็จะเป็น Crying Obsidian กับ Obsidian ค่ะ เอามา craft เป็นดาบ Obsidian เนาะ แล้วก็เดี๋ยวค่อย enchant อีกทีละกันนะ แล้วก็จะ enchant แค่ 3 อย่างก็พอเนาะ เอา Mending นะคะ แล้วก็ Unbreaking ค่ะ แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยก็ต้องเป็น Looting เนาะ เอาแค่นี้ก่อนละกัน
ลองดูดีว้าวของใหม่เหรอ
ลองเป้าของคมนะ
เอ้ยเดี๋ยวกัน <laughs> น่ากลัวจุง
เอ้ยพี่เคนใส่ชุด Obsidian เหรอ
หล่อปะล่ะที่เคยใส่ไงต้นทุนมันถูกที่สุดแล้วนะ
พี่เคนทำอะไรอ่ะ
กำลัง enchant Silk Touch ดิเดี๋ยวตีบวกแป๊บตีบวกแป๊บ โอเคมี pickaxe Silk Touch ใช้แล้ว
enchant ของเหรอ
<laughs> เอาไปเลยเท่าไหร่ดีป่ะ
พี่เคนเดี๋ยวนะ เบาได้กับเบานะของมันแพง
อะจี
นี่พี่เคนมาดูเต่าทองเขาก่อน เขาบอกว่าน้องเต่าทองที่เราเก็บมาจากน้ำพริกนรกเนี่ยไม่ใช่ เก็บมาจากนรกเนี่ย น้องยังมีประโยชน์นะ น้องช่วยปลูกต้น Nether ได้
ว้าเกือบแซ่บแล้วเชียว
นี่ไงปล่อยกันแต่สีแดงเลยโอ้โหสีแดงยังกับเต่าทองเนี่ย
โอ้ยน่ารักเชียวจะเห็ดตัวน้อยดูดิโอ้ยดุกดิกดุกดิกดุกดิก
วิ เห็นต้นนั้นแล้ววิน้องเดินเข้ามาแล้ว
มันจะกินเนี่ยเธอแล้ว
ไม่ใช่น้องปล่อยละอองเกสร
ฮ่าดูดิอุ้ยโตเลยอ่ะ
ดูไปเนี่ยคล้ายๆกับผึ้งเลยเนาะแต่ว่าน้องไม่ต้องกินเกสรน้องไม่ต้องกินเลยเลยอะ
โอ้ยดุกดิกดุกดิกดุกดิกใหญ่เลย
เป็นไงอดิเรกของน้องอะน้องชอบปลูกต้น Nether นะแล้วก็เดี๋ยวอีกกรงนึงเนี่ยเราไม่แน่ใจว่าถ้ามันอยู่ด้วยกันคนละสีมันจะกัดกันหรือเปล่าเนาะเราเลยแยกกรงดีกว่านะอันนี้ก็จะเป็นตัวสีฟ้านะคะเออดูดิเอ้ยสีมันเหมือนเห็ดวาร์ปเลยอะ
น่ารักเวอร์ดูซีมีหงอนด้วย
อ้าวเดี๋ยวอีกสองตัวนั่นกินแรงเพื่อนเนาะ <laughs> ไม่เข้ามาช่วยเพื่อนปลูกแล้ว
โอ้ยได้ไงดูดิดุกดิกดุกดิกดุกดิกใหญ่แล้วอุ้ยแสงเพื่อนแสงเพื่อน
โอ้ขยันนะเนี่ยเราเนี่ยโอ้โหขึ้นใหญ่เลยขึ้นใหญ่เลย
โอ้โหดูฝั่งนู้นนี่ <laughs> เต็มเลย
อย่ายอมแพ้ฝั่งนู้นเขานะ ฝั่งนู้นเขามีตัวเดียวอ่ะเขาปลูกจะเต็มแปลงอยู่แล้วอ่ะเดี๋ยววันหลังค่อยมาขยายแล้วกันเนาะวันนี้ก็จับตัวหนึ่งเนี่ยมาก่อนดีกว่านะเอาเราใส่ในขวดแก้วไว้แล้วก็ไปตั้งโชว์ไว้ในบ้านดีกว่าเนาะ
อาจีตั้งได้ด้วยเหรอ
ใช่เดี๋ยวทำให้ดูเนี่ยน้องเป็นแมลงกวักนะไม่ใช่นางกวัก เราจะตั้งน้องไว้ตรงนี้ นี่ไง
ว้าโอ้ยน่ารักจงดูสิเอ๊ะเดี๋ยวกันนะ
เอาไว้เรียกลูกค้า
อ้อมเดี๋ยวกันนี่มันห้องครัวนะอ้อมจะทำอะไร
เอาเป็นแมลงกวักไง
น้องกินไม่ได้
เอาไว้ตั้งโชว์น่ารักน่ารักน้องน่ารักเห็นเปล่าอยู่ในขวดแก้วโหลก็น่ารักนะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราผสมยากันก่อนดีกว่าเนาะ เราจะมาปรุงยากันเนาะ เพราะว่าวันนี้เราจะไปเปียกกันค่ะ ก็อย่างว่านะ อยากไปลงทะเลบ้างอะเนาะ เราทำแครอททองไว้ก่อนละกัน แล้วก็เดี๋ยวทำเชื้อเพลิง blaze powder ก่อนนะคะ
ตั้งแต่มีฟาร์ม blaze เนี่ยชีวิตเราก็ดีขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย
ก็ใส่เชื้อเพลิงลงไปเนาะ แล้วก็ใส่ขวดน้ำเปล่าลงไปนะ แล้วตามด้วย Nether wart นะคะ แบบว่าวันนี้อยากจะไป guardian นะคะ เพราะว่าอยากได้ชุดเกราะของ guardian มาใส่เนาะ โอเค อันนี้ก็ปรุงใส่ Nether wart แล้วนะ แล้วก็ใส่แครอททองลงไปค่ะ อันนี้เดี๋ยวพอเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะต้องใส่พวก redstone ลงไปนะคะ เพื่อยืดเวลาเนี่ยให้มันนานขึ้นเนาะ ยามันก็จะได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะ แล้วก็ใส่ผง redstone ลงไปเพิ่มนะคะ มันก็จะเพิ่มจาก night vision จาก 3 นาทีเนี่ยก็จะเป็น 8 นาทีเนาะ เอาล่ะ ได้ยา night vision มาแล้ว เดี๋ยวต้องทำเผื่อพี่เคนด้วยสัก3ขวดนะ
โอ้ว้าวสดๆจากเตา น่ากิน
อย่าเพิ่งกิน เอาไว้ใช้ยามจำเป็น เอาไปน้อยเอาไปไม่เยอะนะ
อาจี กำลังหิวเลยอ่ะ
อันนี้ก็ใส่ Nether wart ลงไปเหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวก็ตามด้วยนี่เลยค่ะปลาปักเป้า แล้วก็เดี๋ยวต้องตามด้วยผง redstone นะคะ อันนี้ก็จะเป็นยาหายใจใต้น้ำด้วยเนาะ โอเค ได้ water bead มาละ แล้วก็ใส่ผง redstone ลงไปต่อนะคะ ก็จากยืดเวลาจาก 3 นาทีเนี่ยมันก็จะเป็น 8 นาทีนะ
โอ้ของพี่เคนด้วยนะ
เพราะว่าพี่เคนจะจมน้ำใช่เปล่า
พี่เคนมีห่วงยางประจำตัวอยู่แล้วไม่ต้องห่วง
อ๋อ จะเป็นรอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องใช่เปล่า โอเค เดี๋ยวเราทำเพิ่มดีกว่านะคะ เพราะว่าต้องทำถึง2คนนี่กันเนาะ เอาไปแบบพกไปเผื่อๆดีกว่านะคะ มันอุ่นใจกว่านะ เพราะว่าถ้ามีไปน้อยเนี่ยมันก็ไม่มีใช้ใช่ไหม
เสร็จยังอ่ะโอ้รอจะลากงอกแล้ว
เสร็จแล้วพี่เคนใช้ยาเยอะกว่าเพื่อนเลยอ่ะ
โอ้ว้าวน่ากินเวอร์อย่าบอกใคร
อันนี้แบ่งให้กันเท่าๆนะ พอเปล่า
เดี๋ยวเตรียมของแปล
โอเคพี่เคนพร้อมยัง
ไปพร้อมจะลุยมานานแล้ว
นี่เขาจะพาไปดูมังกร นี่บ้านมังกรของเขา เขาสร้างเป็นบ้านหิน
ไหนไหนไหน โอ้โหหางยาวเฟื้อยเลย
เจ้าซิป2หัว นี่ถ้าเป็น3หัวนี่กิงกิโดล่านี่วิ่งหนีก่อนนะเนี่ย วิ่งป่าราบ
ว้า
<laughs> อันนี้แค่2หัวนะ
ถ้าสามหัวนี่ตัวใครตัวมาแล้วนะครับ
ถ้า3หัวเนี่ยก็ไปก่อน <laughs> วิ่งก่อนเลยนะเนี่ย
ถ้าอย่างนั้นถ้ามีสามหัวพี่เก่งขอขี่ก็อดซิลล่านะ
<laughs> ไม่มีอะดิพี่เคน <laughs> โอเค เดี๋ยวเราลองขี่น้องเนาะ เฮ้ย เราลองยิงปะยิงพี่เคนเลยปะ
เอ อเดี๋ยวบ้านพังเดี๋ยวบ้านพัง
เอาเหรอไม่ต้องลองเหรอ
<laughs> เดี๋ยวเพิ่งลองมันยิงได้ไม่ต้องลองแล้ว
อ๋อ ลองไปเมื่อคราวที่เราเองเนาะ
ว้าสยอง
เดี๋ยวเราเดินทางไปที่ถ้ำกันนะคะ เราจะไป Lush Cave กันเนาะ เราต้องการเก็บมอสนะคะ พวกบล็อกมอสนะคะ แล้วก็พวกต้นโกเบอรี่นะคะ แล้วก็จะไปจับน้องสลาแมนเดอร์น้ำกันด้วยนะ
ไหนทางนี้เหรอ อุ้ยนั่นไงเห็นบอกโกโบรี่อยู่ฝั่งนู้น
ลงไปลึกๆลึกๆพอเห็นแวบๆปะล่ะ
ไปเร็วไปเร็ว
แล้วก็จะพาไปดูมังกรด้วยนะ มันจะมีมังกรตัวเล็กๆได้อยู่ในถ้ำไหมนะคะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่ามันชื่ออะไรอ่ะ ลืมแล้วว่า ถ้าใครจำได้คอมเมนต์บอกด้วยนะ โอเคพี่เคนถึงแล้วถาวันเรืองแสงของเราถึงนี่แล้ว
ยาฮูว้าวนี่มันสวนสยามทะเลกรุงเทพนี่นาโอ้ลึกลึก
เราเก็บไปปลูกที่บ้านกันต่อดีกว่านะ
ลึกลึกมากว้า ไหลลงท่อแล้ว
เฮ้ยมันต้องลึกดิ
แล้วเราจะได้ไหลขึ้นไหมเนี่ย
โอ้ย แหลกหน้าดูเลยตอนเนี้ย <laughs> ฮึบค่อยๆลงมานะนี่ไงพี่เคนต้นมอสเดี๋ยวเราเก็บไปเลยพี่เคนเนี่ยเยอะแยะหมดเลยอ่ะโอ้แล้วเราจะเจอสไลแมนเดอร์น้ำหรือเปล่าเนี่ย
ดูสิเต็มเลย เฮ้ยของมันคู่กันเหมือนที่ข้าวเหนียวต้องกินกับทุเรียนยังไงล่ะ
โอ้โหข้าวเหนียวอะไรไม่ใช่ข้าวเหนียวไก่ย่างเหรอ
อุ้ยอันนั้นเข้ากันกว่าอีกนะเนี่ย
เอ้ยเก็บไปให้หมดเลยนะแถวๆนู้นน่ะเดี๋ยวเขาจะได้ไม่ต้องเก็บเยอะเฮ้ยต้นอัสเลียก็น่าสนใจพี่เคนเก็บไปด้วยนะ
เอาไปขยายพันธุ์ที่บ้านนะทำป่ามอสบ็อกกันดีกว่า
อุ้ยมันจะเยอะเกินไปเปล่าเยอะเกินไป เอาเก็บเท่าที่จะใช้แล้วกันอุ้ยเพชรเราเจอเพชรน่ะ
อ้าวอุ้ยดีจุงเลยอยู่ตรงนี้เหรอ
อุ้ยเนี่ยพี่เคนเดี๋ยวเขาตอกเลยดีกว่า
ลัคกี
ป้กติไม่ค่อยจะเจอเนี่ยอุ้ยมันมีซ่อนอยู่ด้วยนี่ตรงนี้ตรงนี้โอ้ตอกไปตอกมานี่ก็ได้หลายเม็ดเลยเนี่ย
พี่เคนว่าวันนี้อ้อมใช้ดวงของทั้งปีหมดแล้วเนี่ย
เอ้ยยังไม่หมดนี่ไง diamond ได้มา5 เม็ดแล้ว
ทั้งปีนี้ไม่ต้องซื้อลอตเตอรี่นะไม่ถูกแล้ว
เดี๋ยวซื้อหวยไม่ถูก <laughs> อย่าลืมเก็บต้นโกเบอรี่มาด้วยนะมาถึงแล้วเนี่ย
อุ้ยข้างในก็มีอ้อม diamond น่ะ
ไหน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 พี่เคนไหนไหนอ๋ออยู่ข้างในโห
ทางนู้นทางนู้น โอ้โหระวังนะ
monster อย่างเยอะอ่ะมีกรง spawn monster ด้วยอ่ะ
มาทำอะไรกันล่ะเนี่ยอุ้ยไอปลากระโห้ยักษ์โอ้โหฟันมันนี่
โอ้ย
พาไปดัดฟันหน่อยดีป่ะ
มันชอบอยู่ถ้ำมืดๆไอตัวเนี้ยไอมังกรตัวเนี้ยมาทุกคลิปเลยเนี่ย
มันอยากจะกินเราอะเนี่ย
มันเกิดได้ทุกคลิปเลยอ่ะขยันเกิดจึงไปนี่พี่เคนข้างในมีกรง spawn monster ให้ระวังด้วยนะ
แล้วก็มี diamond
diamond อยู่ตรงนู้นแต่ว่าเข้าไปยังไม่ได้มันมีกรง spawn monster อยู่ตรงนั้นโอเคพร้อมบวกละต่อกันต่อกัน
อย่าไปแคร์อย่าไปแคร์
เอามันตกไม่ได้
เฮ้ยมาเต็มเลยเดี๋ยว
โอ้ย โอ้ย
มันมีมุมพิษด้วย
ต้องรีบเผด็จศึกเหมือนกันแล้วโอ้มันลุมมันลุมโอ้มันยกพวกมาตีเขา the gang the gang
เอาเลยเอาเลยโอ้ยดูสิดอกอะไรบ้างเนี่ย
โอ้ย
name tag เหรอโอ้ย diamond
drop diamond เฮ้ยมัน drop diamond ด้วยหรอ
สุดยอด
เฮ้ยเคยตีไม่เห็นมันจะ drop diamond เลยอ่ะนี่พี่เคนตรงนี้ก็มี diamond ให้เราตอกนะ
ว้าว lucky
โอ้ยแป๊บเดียวได้มา10 เม็ดเลยอ่ะ
มีใช้เพิ่มแล้วเออข้างในยาเต็มเลย
เผื่อพี่เคนจะมีชุดเกราะเพชรนะ
โอ้โอ้โอ้ เดี๋ยวมาทำไมเนี่ยนี่แน่นี่แน่
โอ้ยเอา pickaxe ทุบมันทำไม
ตกใจเปลี่ยนไม่ทันน่ะ
นี่เข้ามาข้างในดีกว่าพี่เคนมันมีแบบมังกรอยู่แถวนี้ด้วย
โอ้โห
เฮ้ยมันเรืองแสงเหรอ
เป็นโดมเลยเดี๋ยวกัน <laughs> ตัวอะไรบ้างเนี่ย
โอ้น้องมอนก็เยอะเนี่ย
เฮ้ยนั่นมันตัวอะไรอ่ะอ้าวมีหิ่งห้อยอ่ะสีทองทองอ่ะ
เฮ้ยเหมือนจะเป็นมังกรน่ะเนี่ยมังกรตัวเล็กๆอ่ะ
อ้ามังกรเหรอ นึกว่าหิ่งห้อย
น้องกินอะไรน้องไม่กินเลยเลยนะ
โอ้ยน่ารักจุงสวยเวอร์
ใช่มันน่ารักมากเลยยกเว้น monster แถวเนี้ย
เยอะเกินระวัง creeper อ้าว creeper ไปแล้ว
มันเดินเข้ามาใกล้แล้วอ่ะมันจะโดนมังกรเปล่าวะมังกรมันจะกัดเราไหมเนี่ย
โอ้ตุยแย่แล้วตุยแย่แล้ว
มันใส่หมวกกันน็อกมาด้วยซอมบี้อ่ะโอ้มันถือธนูหน้าไม้มาอีกต่างหากเนี่ยยังโหดอ่ะ
และเดินผิวยับเยี่ยวมากเลยนะ
โอ้
ไม่ได้จะรีบไปไหน
มันเยอะมันเยอะเฮ้ยพี่เคนก็เห็นมังกรอีกแบบนึงอ่ะ
ฮะไหนไหนไหน
เนี่ยพี่เคนเนี่ย
นี่ไงสีทองทองที่พี่เคนเห็นไงสวยจุง
ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวสีดำๆมาเห็นเปล่า
ฮะไหนตัวสีดำ
เนี่ยมันชื่ออะไรอ่ะ
จอนนี่เหรอ
ไม่ใช่
อานึกว่าจอนนี่
จานนี้มันแมลงสาบไม่ใช่หรอ
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไงตัวนี้
ฮะโอ้ยไอคิวกุด
ไม่ใช่เขี้ยวกุดจะเป็นอีกตัวหนึ่ง
เอาเหรออุ้ยตัวนั้นน่ารักจุง
อันนี้อีกพันหนึ่งมั้งแต่ว่าน้องไม่กินอะไรเลยปกติน้องจะกินปลาไม่ใช่หรอ
งั้นพี่เคนขอตั้งชื่อว่าไอเคียวแหลม
นี่เราสามารถใช้เชือกจูงน้องกลับบ้านได้นะแต่วันนี้เราต้องของเต็มแน่เลยไม่สะดวกเอาน้องกลับบ้านไปเนาะ
เดี๋ยวค่อยมาแวะรับแล้วกันเนาะ
อ๋อแม่รับไม่ไหวอ่ะดูน้องไว้เล่นๆกันละกันนะเนี่ยดูดีน่ารักปะล่ะเฮ้ยมันน่ารักนะ
วันนี้เรามีภารกิจรับผิดชอบจะไปหาของทำชุดเกราะใหม่กัน
เออนี่มันเจมอะไรเนี่ยอุ๊ยเดี๋ยวน่าสนใจกว่าเจมก็คือเพชร
จริงดิเจอแล้วเหรอโอ้ทำนี่ดีจุง
โอ้อย่างนี้ต้องตอกฮึบโอ้โหได้หลายเม็ดกันเลยเนี่ย19 เม็ดน่ะ
สุดยอด
โอ้เดี๋ยวอ๋อแถวนั้นมีอะไรเปล่า
ถ้ามันเล่นก็ได้ชุดเกราะให้พี่เคนแล้วนะเนี่ย
เกือบแล้วเกือบแล้วพี่เคนค่อยๆเก็บไปแล้วกันนะเขาเจอนี่ด้วยแหละพี่เคนมันคือแร่อะไรสักอย่างอะสีชมพูอะเห็นปะ
อะไรอะ amethyst เหรอ
มันไม่ใช่มันแบบออกสีม่วงๆกันนะม่วงอ่อนอะเนี่ยมันคือแร่อะไรอะ
เอากลับไปด้วยเอากลับไปด้วย
มันเป็นคล้ายๆกับพวกแร่ magic เวทมนต์อะไรปะลองดูดิมันคืออย่างเวอ๋อมันคือผง magic เหรอ
โอ้เอาไหมพี่เคนถูๆหน่อยเผื่อขอพรได้3 ข้อนะ
เดี๋ยวมันต้องเอาไปค้าหรือไปใช้กับอะไรเปล่า
เอาเหรอแย่จัง
อันนี้เรามาตามหาน้องสไลแมนเดอร์น้ำนะนี่น้องจะอยู่แถวนี้หรือเปล่านะปกติน้องชอบอยู่อย่างเงี้ยอยู่ลึกๆมืดๆอย่างเงี้ย ต้องมีดิเฮ้ยเห็นแล้วสีชมพู
จะเจอจระเข้ยักษ์
อุ้ยมีตัวเล็กด้วยเหรอ
อ้าวนึกว่าจระเข้ยักษ์
<laughs> เราเตรียมถังมาหลายถังกันเนี่ยเพราะว่าเราเตรียมมาเผื่อจับน้องปลาไปเลี้ยงด้วยเนาะ
เอากลับไปเผื่อขยายพันธุ์ด้วยเนาะ
อันนั้นมันแน่นอนอยู่แล้วแต่ว่าต้องทำตู้ปลาขนาดใหญ่ก่อนนะ
ดูสิตรงนู้นมีเจ้าตัวน้อยด้วย ตัวเล็กเองอ่ะอ้อมน่ารักเชียวเอาไปด้วยเอาไปด้วยสีสวย
อยู่ไหนแล้วล่ะ
ทางซ้าย
อ๋อสายตาสั้นเดี๋ยวแป๊บนึงนะอ๋ออยู่นั่นอยู่นั่น
เจอป่ะเจอป่ะ
นี่ไงนี่ไงเจออีกตัวแล้วโอ้แถวนี้น้องอยู่เยอะโอ้ได้น้องมาหลายตัวเนี่ยเอาสัก4ตัวกำลังดีเนาะโอเคตักก่อนตักก่อน <laughs> เฮ้ยตักได้4ตัวแล้วอ่ะเฮ้ยมันก็เยอะอยู่นะพี่เคนเจอตั้ง4ตัวน่ะ
ไปถ้างั้นได้เวลาไปล่าดุกดุยกันแล้ว
เฮ้ยเราจะไปกันเลยเหรอ
ไปเลยนี่รออะไร
ตอนนี้เราก็พายเรือมาถึงกลางทะเลแล้ว
นู่นไงเห็นหลังคาดุกดุยแล้ว <laughs> เดี๋ยวกลับทันไหมเนี่ย
เรามาเจอคู่อริเก่าของเราแล้ว
โอ้ยแล้วก่อนพี่เคนจะไหวไหมเนี่ยอ้าว obsidian อย่างนั้นเนี่ย
พี่เคนเป็นตัวล่อไง <laughs> เป็นตัวล่อให้เขา
อ้าวเฮ้ย เดี๋ยวไม่ได้คุยกันอย่างนั้นนี่
เดี๋ยวเขายิงเอง
ว้า
เอาเลยพี่เคนนี่ตรงนี้เลยเอาตรงกลางปราสาทมันเลย
เดี๋ยวลองรอกันไม่ได้ในตัวเนี้ยโอ้โหอย่างเยอะ
แต่ว่าวันนี้ไม่บุกเข้าไปนะแต่ว่าเราต้องการแบบว่าพวกเชดของมันนะเนาะ
โอ้มากันเต็มหมดหมู่บ้านเลยอ้าว
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันดูดเขาอีกแล้ว
งานเข้าแล้ว
โอ้มันยิงเขามันยิงเขา
อ้าวไปไหนล่ะ
อยู่นี่อยู่ข้างบน
อ้าวไปไหนอ่ะ
ล่อมาเลยล่อมาเลยเดี๋ยวเขายิงเอง
เฮ้ย <laughs> เอาไม่เคไม่เหยื่อล่อเหรอ
ใช่ถูกต้องแล้วเอาเลยพี่เคนล่อมาใกล้ๆเขาเลย
มาเลยดึกเดี๋ยวที่ก็ตามมาดีดื้อดื้อ
เอาเลยเอาเลยไม่กี่ดอกอะเสร็จแน่
อ้วนตุ๊บตาตามไม่ทันนะดี
มันไวนะมันไวนะโอ้พี่เคนมันตายแล้วมาเก็บเร็ว
ฮะตรงนู้นเหรอตรงนู้นเหรอรอแป๊บกำลังไปโอ้โอ้
ใช่ เราต้องแบบว่าให้ได้ชิ้นส่วนให้เยอะนะเพราะว่าต้องไปทำชุดก่อนนะเฮ้ย
ข้างหน้าอย่างเยอะเลย โอ้โอ้ดูดพี่เคนทำไมดิเอ้า
มันตามมาแล้วมันตามมาแล้วตามมาติดๆ
เกิดเป็นเหยื่อล่อในชีวิตมันช่างน่ากลัวแล้วเกิน
<laughs> อันน่ารับรองว่าได้กำไรนะ
เวลามันดูดพี่เคนรีบยิงนะอ้าวโอ้ย
เพราะว่าพวกชุดเกราะนี้นะคะเวลาเราใส่แล้วเนี่ยมันจะสามารถทำให้เราหายใจใต้น้ำได้เนาะพวกที่ทำมาจากชิ้นส่วนของพวกการเดียนนะคะ
อ๋อหอดูสิเต็มเลย
เผื่อว่าเวลาที่เราแบบว่าไปทะเลแล้วแบบว่าอยากดำน้ำนานๆนะคะแบบว่าเก็บพวกปะการังหรือว่าไปจับปลาสวยๆมาเลี้ยงไว้เนาะเราก็ใส่เป็นชุดนี้ก็น่าจะได้นะแต่ว่าถ้าเราจะไปเปรี้ยวตามแบบพวกดันเจียนแล้วก็ เราต้องเปลี่ยนเป็นชุดเกราะเหมือนเดิมมาดีกว่านะ
อันนั้นไม่น่าลากกลับบ้านนะ
<laughs> อันนั้นจะตายที่นั่นเลยนะน่ะ <laughs> สู่ขีดก่อน
แค่นี้พี่เคนก็จะสู่ขิดแล้วรีบยิงกัน
ไปเก็บมาเยอะเลยนะ
นี่มันฟาร์มไม่ดุกดุยนะของตกเต็มเลยว้าดีจุง
เกือบยังเกือบได้ยังเกือบได้ชุดเกราะยัง
ได้แล้วเยอะแล้วที่จริงเกินมาสักแป๊บนึงนะ
หรอโอ้เราไม่บอกปล่อยให้ยิง <laughs> ไปเคนขึ้นฝั่งกันก่อนเร็ว
ก็กำลังเพลินนี่นะ ไปปิกบ้านกันดีกา
เราไปลองคราฟชุดเกราะกันก่อนดีกว่าเนาะนี่เคนระวัง
โอ้โหระวังระวังไอ้ดุกดุยตามมาข้างหลังแล้ว
แต่แบบมี ฉลามด้วย
ไปแล้ว
<laughs> ขึ้นเรือก่อนเร็วไปเร็วมาเร็ว
ระวังมันตามมางาบพุงนะ
<laughs> เนื้อเขาไม่อร่อยหรอก
นั่นไงไปแล้ว
ไปก่อนไปก่อน
ยาฮูรักเลยจะดุกดุยบ้า
เอาฝั่งใกล้ๆดีโหอย่าไปไกล
นะตรงนี้เลยแล้วกันนะ
ใช่ใช่
ใกล้เลยไหมเนี่ย
เนี่ยใกล้สุดแล้ว
อันนี้ก็ใกล้เกิน
ปลอดภัยแล้วขึ้นบกก็ปลอดภัยแล้ว
จริงดิปลอดภัยเหรอ
ไม่ปลอดภัยก็เขานี่แหละ <laughs> เพราะเขาดูอันตรายกว่าพี่เคนนะ
อันนี้ของที่เหลือไป
<laughs> โอเคเราได้ชิ้นส่วนของ prismarine มาแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะมา craft ชุดเกราะกันเลยเนาะฟึบนี่แล้วก็ เราไม่ใช้แบบว่าพวกเศษนะคะเราใช้เป็นพวกแบบเป็นชิ้นแบบนี้เนาะค่ะเป็นชุดเกราะนะคะถ้าเกิดเป็นแบบว่าพวกเกล็ดชิ้นส่วนเล็กๆของพวก prismarine เนี่ยมันจะได้แค่ว่ายน้ำเร็วอะเนาะแต่ว่าเราอยากหายใจใต้น้ำได้อะนะเราลองเปลี่ยนชุดเกราะเป็นอีกแบบดีกว่าเนาะสะสมเป็นคอลเลกชันเพิ่มเติมนะ
ไหนลองดูดีสวยป่ะสวยป่ะ
โหกว่าจะได้มาเนี่ยแลกมาด้วยความเจ็บปวดนะเนี่ย
เจ็บปวดของพี่เคนนะดิ
ความเจ็บปวดของการเดียน
คนที่อยู่ข้างบนไม่เข้าใจหรอกว่าข้างล่างเขาน่ากลัวแค่ไหน
นี่ไงพี่เคน เราจะหายใจใต้น้ำได้ฟึบเดี๋ยวเขาไปลองดูดิ
เป็นไงบ้างได้ผลเปล่า
นี่ไงมันก็จะหายใจใต้น้ำได้ปกติอะนะ
ว้าวสุดยอด
แต่ว่าเกราะป้องกันเนี่ยมันน่าจะบางอยู่นะก็โอเคค่ะถ้าชอบเอาชีวิตรอดแบบใส่ mod แบบนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์ใครกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราเนี่ยเล่นเกม Minecraft ต่อไปนะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปแหละบายจ้า
บ๊ายบาย